สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า เก้ากระบี่เดียวดายไม่มีกระบวนท่าแล้วฝึกได้ยังไงครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังพร้อมๆกันเลยครับ เก้ากระบี่เดียวดายสุดยอดวิชากระบี่ที่คิดค้นขึ้นโดยต๊กโกวคิ้วป่าย ยอดคนผู้แสวงหาความพ่ายแพ้ แต่จนสิ้นชีวิตก็ไม่สมปรารถนา วิชานี้ตกทอดมาถึงเหล่งฮู้ชงกับฟงชิงหยางในกระบี่เย้ยยุทธจักรและเอี้ยก้วยในมังกรหยกภาคสองครับ เก้ากระบี่เดียวดายนั้นเป็นสุดยอดวิชากระบี่ที่สามารถเอาชนะได้ทุกกระบวนท่าในโลก หลักสำคัญอยู่ที่การหาจุดอ่อนของศัตรู ไม่ว่าศัตรูจะใช้กระบวนท่าอะไรมา เมื่อมีกระบวนท่าก็ย่อมมีจุดอ่อนเสมอครับ โดยประการแรกในการฝึกปรือก็คือ ต้องรู้จักรูปแบบที่เป็นไปได้ทั้งหมดของกระบวนท่าในอาวุธต่างๆ จากนั้นก็จะรู้จักวิธีทำลาย เคล็ดวิชาเก้ากระบี่เดียวดายมีทั้งสิ้น สามพัน กว่าคำ และมีใจความไม่ต่อเนื่องกันครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น เก้า เคล็ด อันได้แก่ หนึ่ง ท่าวิชารวม คือการเอาท่าที่ สองถึงเก้า ในเก้ากระบี่เดียวดายมาหลอมรวมเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ใช้กระบวนท่าออกเพื่อสยบศัตรูครับ สอง ท่าทำลายกระบี่ที่สามารถใช้ทำลายเพียงกระบี่ทุกค่ายสำนักได้ สาม ท่าทำลายดาบที่เน้นความเบาสบายแต่หนักหน่วงและใช้ความเร็วสยบความเชื่องช้า สี่ ท่าทำลายทวนที่ครอบคลุมถึงการทำลายทวนยาว หอกใหญ่ กระบองใหญ่ กระบองเขี้ยวสุนัขป่า ไม้เท้าพระธรรม พลั่วเหล็ก และอาวุธยาวทุกชนิดครับ ห้า ท่าทำลายแส้ที่สามารถทำลายแส้เหล็กกล้า ฉมวก มีดสั้น ขวาน ค้อนแปดเหลี่ยม เหล็กสามเหลี่ยม และอาวุธสั้นทุกชนิด หก ท่าทำลายโซ่ที่สามารถทำลายแส้อ่อน กระบองสามท่อน ทวนร้อยสายโซ่ ร่างแห่ค้อนดาวตก และอาวุธอ่อนทุกชนิด เจ็ด ท่าทำลายฝ่ามือที่ครอบคลุมถึงการทำลายเพลงหมัดยาว การสู้ประชิดใกล้ วิชาคว้าจับ การจี้สกัดจุด ท่ากรงเล็บ และท่าฝ่ามือทรายเหล็กทั้งหลายครับ แปด ท่าทำลายเกาทัน ครอบคลุมถึงอาวุธลับทุกชนิด เมื่อฝึกกระบี่นี้ต้องฝึกวิชาฟังเสียงลม เพื่อจำแนกอาวุธลับเสียก่อน และไม่เพียงใช้กระบี่เล่มหนึ่ง ปัดกระแทกอาวุธลับที่ศัตรูซัดจู่โจมมา แต่ยังต้องยืมพลังฟาดพลัง ใช้อาวุธลับของศัตรูซัดย้อนทำร้ายศัตรูครับ และ เก้า ท่าทำลายลมปราณกระบวนท่านี้ใช้จัดการกับศัตรูที่มีวิชากำลังภายในลึกล้ำ ซึ่งหลักการใช้ก็ขึ้นอยู่กับใจ วิชานี้ไม่มีกระบวนท่าตายตัวครับ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนท่าของศัตรู และหลักสำคัญไม่ได้อยู่ที่กระบวนท่าครับ แต่อยู่ที่ความเข้าใจสำนึกกระบี่ ตามคำอธิบายไว้ดังนี้ ต๊กโกวคิ้วป่าย เป็นคนชาญฉลาด คิดฝึกปรือเพลงกระบี่ของเขา เคล็ดลับอยู่ที่การทำความเข้าใจ มิใช่เฝ้าท่องจดจำ เมื่อเข้าใจถึงสำนึกกระบี่ของเก้ากระบี่นี้ ต่อให้ลืมเคล็ดความพลิกแพลงทั้งมวลก็ไม่เป็นอะไร เมื่อเจอศัตรูยิ่งต้องลืมให้หมดสิ้น จะได้ไม่ต้องถูกเพลงกระบี่ดั้งเดิมผูกมัดเอาไว้ กระบี่ที่ไร้กระบวนท่า ศัตรูก็ไม่มีปัญญาทำลายได้ ไร้กระบวนท่าเหนือกว่ามีกระบวนท่า นับเป็นแก่นแท้ของเพลงกระบี่ทั้งหลาย เก้ากระบี่เดียวดาย ความจริงไร้ซึ่งกระบวนท่า มีเพียงใช้อย่างสง่างาม แม้ใช้อย่างเทิดทะ ก็ทรงอานุภาพเช่นเดียวกัน ประการสำคัญอยู่ที่สำนึกกระบี่ มิใช่อยู่ที่กระบวนท่า เก้ากระบี่เดียวดายไม่มีกระบวนท่าอยู่แล้ว ล้วนเปลี่ยนแปลงตามกระบวนท่าของศัตรู หากศัตรูมีเพียงท่าเดียว เก้ากระบี่เดียวดายก็มีเพียงท่าเดียว หากศัตรูมีร้อยท่าพันท่า เก้ากระบี่เดียวดายก็มีร้อยท่าพันท่าเช่นกันครับ จุดสำคัญของเก้ากระบี่เดียวดายคือ การมองหาจุดอ่อนในกระบวนท่าของศัตรูให้ออก และโจมตีไปยังจุดอ่อนนั้น เพราะเคล็ดความสำคัญของเก้ากระบี่เดียวดายอยู่ที่ พบจุดอ่อนในกระบวนท่าของศัตรู และฉวยโอกาสจู่โจมเข้าไป แม้ว่าวิทยายุทธในใต้หล้าจะร้อยเปลี่ยนพันแปลง แต่ทุกประการขึ้นอยู่ที่ใจ ไม่ว่ากระบวนท่าของฝ่ายตรงข้ามจะลึกล้ำเพียงไหน ขอเพียงมีกระบวนท่า ยังไงก็ต้องมีช่องว่างจุดอ่อนอยู่เสมอ เพลงกระบี่ของผู้อาวุโสต๊กโกชุดนี้ที่สามารถพิชิตไปโดยไร้ผู้ต่อต้าน พอสามารถค้นพบจุดอ่อนในกระบวนท่าของศัตรูครับ ซึ่งปมเด่นของเก้ากระบี่เดียวดายก็คือ การมองครั้งเดียว แล้วพบจุดอ่อนในกระบวนท่าของฝ่ายตรงข้าม จากนั้นก็ฉวยโอกาสจู่โจมเข้าไปเพียงท่าเดียว เพื่อพิชิตชัยศัตรู เพราะเมื่อศัตรูใช้กระบวนท่าก็จะมีจุดอ่อน และเมื่อพบจุดอ่อนก็โจมตีไปยังตำแหน่งนั้น ศัตรูก็ไม่สามารถโจมตีต่อไปได้ ทำให้ต้องย้อนกลับไปตั้งรับ เมื่อเป็นเช่นนี้ เก้ากระบี่เดียวดายก็ไม่จำเป็นต้องมีการตั้งรับ เก้ากระบี่เดียวดายมีแต่รุกไม่มีถอย ทุกกระบวนท่าล้วนบุกจู่โจม จู่โจมใส่ตำแหน่งที่ศัตรูไม่อาจตั้งรับไว้ได้ ตนเองก็ย่อมไม่ต้องตั้งรับครับ จึงนับว่าบรรลุถึงแก่นแท้ของเพลงกระบี่เดียวดาย แต่อานุภาพของวิชานี้เปลี่ยนไปตามความสามารถของศัตรู ยิ่งศัตรูกล้าแข็งก็ยิ่งเปล่งอานุภาพของยอดวิชานี้ออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ แต่ท้ายสุดก็คือยอดวิชานี้จะใช้ออกได้อย่างยอดเยี่ยมแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของผู้ใช้เป็นสำคัญ เพราะการใช้ก้าวกระบี่เดียวดาย นอกจากแตกฉานเพลงกระบี่แล้ว ยังต้องพึ่งพาไหวพริบปฏิภาณของผู้ใช้กระบี่ คนใช้กระบี่ยิ่งมีสติปัญญาสูงเยี่ยม เพลงกระบี่ยิ่งจะสูงล้ำ ครั้งใดที่สะบัดปัดป่ายได้ตามอำเภอใจ ก็นับว่าบรรลุระดับไม่อาจขีดขั้นจำกัดไว้แล้ว แต่การฝึกก้าวกระบี่เดียวดายนั้น ควรจะต้องเรียงไปตามลำดับขั้นตอน นั่นเพราะว่าเคล็ดความมีการพลิกแพลงแปรเปลี่ยน และมีความต่อเนื่องมาจากท่าก่อนหน้านั้น และในเคล็ดทั้งเก้าของเก้ากระบี่เดียวดายจะมีความยากง่ายไม่เท่ากันครับ โดยเฉพาะสามท่าสุดท้ายจะยากที่สุด เพราะท่าเพลงหมัด ฝ่ามือ ดัชนี และท่าเท้าในโลกล่า ล้วนสลับซับซ้อนยิ่ง ทั้งหมดนี้จึงไม่อาจฝึกฝนได้ในเวลาอันสั้นครับ แม้ว่าก้าวกระบี่เดียวดายไม่มีกระบวนท่าที่ตายตัว แต่ยังสามารถฝึกปรือได้นั้น เป็นเพราะว่าแต่ละท่าได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าต้องใช้ต่อสู้กับศัตรูประเภทใด และที่สำคัญต้องมองหาจุดอ่อนของศัตรูให้ออกครับ แล้วฉวยโอกาสจู่โจมศัตรู แต่จะล้ำเลิศและสุดยอดแค่ไหนนั้น ล้วนขึ้นอยู่กับไหวพริบปฏิภาณของผู้ใช้ หรือพูดง่ายๆก็คือ ก้าวกระบี่เดียวดายที่ไม่มีกระบวนท่า ก็เพราะว่าต้องศึกษากระบวนท่าของศัตรูเสียก่อน แล้วค่อยพิชิตชัย เคล็ดก้าวกระบี่เดียวดายคือการสอนให้ผู้ฝึกปรือ มองหาจุดอ่อนของศัตรูให้ออก และรู้วิธีการเอาชนะศัตรูได้ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าใด เมื่อมาเจอกับก้าวกระบี่เดียวดายแล้ว ล้วนต้องพ่ายแพ้ทั้งสิ้นครับ และนี่ก็คือก้าวกระบี่เดียวดายที่ไม่มีกระบวนท่า แต่ก็สามารถฝึกปรือได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับสุดยอดวิชาอันดับหนึ่งของแผ่นดินอย่างก้าวกระบี่เดียวดาย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ